ดูให้แล้วกันครับ วงนี่ก็ นี่ครับ มีคนมาแล้วครับแต่พุ่งมาแล้วครับเอ้ยมีคนอยู่ครับด้านล่างนี่ มีคนอยู่ด้านล่างนี่คนนึงครับคนเดียว ดาวแล้วครับดาวแล้วครับ ดาวแล้วครับเพื่อนอยู่ตรงเสาเหลืองครับเพื่อนอยู่แถวเสาเหลืองครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอทางขึ้นสีเหลืองฝั่งนู้นนะครับ เราจะเล่นตรงไหนดีครับถ้าไปอย่างเงี้ยตรงนี้หรือว่าไหน
เราต้องหาที่ทิมแล้วอ่ะ
มันเนินมันโล่งนะพี่เราทิ่มมาเข้าตรงกลางมันยาก ผมว่าแล้วเต็มหมดเลย เราเข้าขอบดีไหมพี่เข้าฝั่งสะพานเข้าขอบไปเรามีรถอยู่อะเราทิ่มไม่ได้
โอ้
ปาถ้าเกมที่ผมรู้ผมนำเลย
ขับนำเลยครับโอ้โหไม่รู้เลยอย่างนี้นี่ ขับแล้วมัน
ไป airdrop ได้แล้วเราเล่น
หรือว่าหน้านี่จะมีคนวะครับถ้าเราเล่นแถวหน้านี่รอไม่ได้เลยเนาะ
เพราะว่าเล่นข้างสะพานนี่แหละพี่ แถวนั้นเรียกระดับเต็มหมดแล้ว
จะ
เล่นหน้าสะพานรอแล้วขับรถเข้าวง
เรา
แถวนี้นะครับเอ้ยหน้ามี
นั่นไงตัวมีตัวข้างหน้า
คิดได้แบบนั้นนะพี่
เอาไหมครับ
เอาไหม
เอาได้นะเอาได้นะครับ
ตัว
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับ
ผมต้องเอาแล้ว
ดาวไปหนึ่งครับไปเลยครับไปครับขับไปเลยครับ
ไปถ้าเกม
ไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวยิงตรงนี้ครับ
ดาวพี่ดาว
ดาวโอเคครับโอเคครับ วงสวยมากครับ
โอ้ยโดนล้านหมดเลย พี่เล่นเลยโอ้ยโดนล้านหมดเลย3ตัว
โอเคครับ
เหลือเลยเหลือ เข้าไอ้ มาแล้ว
มีไอวอลไหมครับมีไอวอลไหมครับ
อุ้ย
79มาแล้ว
ได้ที่สอง
เอาอีกแล้ว
โอ้โดน ล้าน
แล้วคือเรามาแพ้
อุ้ยถ้ามีไอวอลนะน่าจะได้ครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้คิดว่ามันจะยิงมาฝั่งนี้ผมว่าจะตั้งไอวอนติดรถไง
ครับมันตามไปหนึ่งตีนะ
โอเคครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องงานครับผมว่า
มันไม่มีที่โดดแล้วพี่ถ้าปล่อยไปอีกแล้วยิ่งไม่มีที่โดดด้วย
หรือสนามกอล์ฟได้ไหมหรือว่า
สุดแมปแล้ว
เราไม่ทันนะดิ
มันถึงก่อนเหรอ
มัน 50 50
เราถึงก่อนครับเราถึงก่อนนะ หรือพร้อมกันปะเนี่ย
วิ่งได้ครับ50 50นะ
โอ้ยไอตี้ของจัสมินนี่หว่า
อุ้ย
EXP
เฮ้ยเขายิงอะไรอ่ะ ปืนลั่นแล้ว ยังไม่มีปืนนะครับ
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไหวไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
สวยครับสวยครับเดี๋ยวขึ้นบนเลยนะครับบนมีไหมเนี่ย
ระวังนะฮะ
ได้ครับได้แล้วครับ
อยู่
ขึ้นบนได้ไหมครับเอ้ย
เจ็บ
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับ สวยครับ
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
ขวาครับขวาข้างหน้า285ครับ
ว่าในบ้านนี้มันดาวหนึ่ง
โอเคครับหมดนะ
พี่ปากก่อนนะโอเคหมด
หมดนะ
หมด
สวยครับ
สวย
อยากจะงัดขึ้นมา
คือ
สามแผ่นมั้ย
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อาจจะได้งัดอยู่ครับ <laughs> อาจจะได้งัดอยู่ครับด้านหน้านี่ <laughs> ต้องมีแน่นอนครับสองตี้อย่างต่ำ
มีอยู่แล้ว
ทำไงได้ครับจังหวะนี้วงมันชิดแล้วอ่ะ
โอ้มันคิดกันต้องไปเจอกันรวมแล้ว เจอแล้ว
เฮ้ยเหมือนมีคนวิ่งเลยครับเหมือนมีคนวิ่งด้านหน้าครับด้านหน้าครับด้านหน้าสีเหลือง
เห็นแล้ว เจ็บครับเจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวดาวครับดาวครับ ดาว สวยหมดเลยไหมครับ
ไม่ได้คิวอ่ะ
เอาเรื่องนะครับโอ้โห
ว่าถือซองมาจะยิงปังปังจากแม็กไกล
ได้อยู่ครับโอ้โหมาเข้มมา
ข้างหน้ามีคนนะไอวอลเขียไอ ไอดอกกลางแล้ว
เราต้องงัดบนสิงั้น มีคนไหมครับบนเนี่ย
ต้องจัด
มีนะหนึ่งตี้หนึ่งตี้ครับวิ่งอยู่ด้านบนเดินบนเลยแต่มันยังไม่เห็นเราครับ
โอ้เขาได้
เข้าหัวไปครับ
เข้าหัวไปครับเข้าหัวไป
โอ้ย ตัวเดียวตรงนี้ครับเจ็บแล้ว
ดาวสองครับ โอ้ยตัวเจอตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
ดาวดาวครับ
ดึงได้ครับ
ไอ้โอ้ยมันอยู่หลังครับหลัง โอเคโอเคสวยครับ เมื่อกี้มันดาวไปสองแล้วครับด้านบนเนี่ย
ผมว่าตอนนี้กองไฟไม่รอดแน่
คือผมยิงไปอย่างเจ็บอะแต่คือแบบไม่ดาว
บาเลต ต้องปาระเบิดขึ้นที่ต้องปาระเบิดเข้าพวกผมถึงจะเข้าได้
มาข้ามแล้วนะครับ
มีระเบิดปาระเบิดเข้าไปได้วิ่งไง
อยู่หน้าผม
โอ้โหย
กลัวบนมากเลยอยู่บ้านฝั่งนู้นครับ
บ้าน
มีมันอยู่รั้วนะครับอยู่รั้วเลยครับ
ใช่มันอยู่รั้วมันเขา
กำลังขึ้นครับ ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับ หลังไอ้บอลดาวครับหลังไอ้บอลดาวครับโอ้ยโดนโอ้โหโดนลัด
โอ้บนโกด ไม่ได้โดนล่างนะโดนบน ตัดเขาบน
โดนบน โอ้โหบน
เนี่ยจุกไปนั่น
บ้าน
ยิงไม่โดน
ดาวแล้วครับ ขึ้นฝั่งนี้เลยก็ได้นะบนดาวแล้วนะต้องขึ้นนะครับ
จุกไปจุกมายิงไม่โดน
โอ้ของคุณครูได้ไหม
ขึ้นเลยก็ได้ครับงั้นยากมากครับ
ที่บ้านเหลือสาม
เรา
โอ้โหที่ยาก
เอาไงครับต้อง
รอครับรอก็ได้
ดันขึ้นไปเอาคิวไหมพี่ถ้าเรารอวงบีบเนี่ยเราวิ่งมีแต่วิ่งเสียเปรียบนะ
ไม่ได้ครับไม่ใช่ผม
โอเคครับ
แล้วก็ฝั่งไหนสักทาง
เอาฝั่งไหนลุง
อ๋อ
โอเคขวา
เอาขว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 าได้แบบ
ฝั่งผมมูเจ็บมากอะ ไม่แตะไม่แตะ
สวยครับ ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับด้านหน้า สวยครับ
ตอนนี้
โหบนฟรีมากหลบตรงนี้ก่อนได้ครับ ต้องวิ่งกลางไอ้บอลไหมนะไหวไหม
ดับโอเคอยู่นะโอเคอยู่
ดึงอันดับก่อนก็ได้ครับดึงอันดับก่อนก็ได้ให้มันตัดข้างก่อนได้ สวยอยู่ครับ
ดับดีอยู่อันดับ
ได้ที่สองนะครับ ยังมั้ง
ไปติดเบอร์บาเลตหรือสไนเปอร์
เราคิวเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้มันตัดข้างก่อนได้นะ มันมีข้างอยู่ป่ะ ยิง
เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์กันข้างหลัง
สวยครับสวย
เดี๋ยวข้างบน
ยังเหลืออีกเหรอหรือว่า
รอ
อาจจะเป็น
วงอยู่ท้ายวงอยู่หลังหินครับ
โอเคสวยครับ
เรียบร้อย
ที่สอง
ที่สองใช่ครับ
สวยสวยอยู่พี่สวยอยู่สวยอยู่
สวยมากครับคิวเยอะเราคิวเยอะ
15แต้มรวม2เกมเรามี19แล้ว
5คิว
ครับ เพราะว่าทีมมันน้อยอยู่ถือว่าเรามี10กว่าแต้มก็โอเค ขับรถลงไปเอามันไหมพี่เข้าวงไม่รู้จะเข้าตรงไหนอ่ะเพราะมันมีตีอยู่พี่
โอ้โห
งั้นก็ต้องเอาตีนี้แหละ
งั้นผมก็ขับรถดิ่งเอาตีนี้เลย
ไม่มีปืนชาร์จนะผมใช้บาเลตนะ เอาก็ครับ
มาเด็ดเล่นอยู่ข้างนอกก็ได้พี่
โอเคครับ
คือเราชาร์จได้มีรั้วอยู่ ไปไหม
เอาเลยครับงั้น ไปเอาเลยครับต้องเอาเลยครับเดี๋ยววงบีบมันจะยากครับ ที่บ้านไม้เลยนะ
พี่ลงระวังนะลงรถมีสองบ้านไม้สอง
ลงนำเลย มานะ
เดี๋ยวผมเล่นในผม
รอได้อยู่ครับมันโดนสองฝั่งครับมันลนอยู่ ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับ ตรงรถซากดาวหนึ่งครับ ซ้ำให้หน่อยได้ไหมครับ
เจ็บเจ็บเจ็บข้างหลังเจ็บ
โอ้โหโดนลัด หรือยังนี่วะ
เลยระวังตัวไกลนะระวังตัวไกล
เฮ้ยโดน ตัวไกลมันยิง
ตัวไกลตัวไกลที่ไหนมันแอบ
ฝั่งนี้เคลียร์แล้วใช่ไหมครับตีนี้เคลียร์แล้วนะ
ข้างหน้าผมมีหรือเปล่า
ที่เกียร์หมดแล้วทีนี้เออที่ ไม่มี
ดาวหนึ่งครับ
หน้าต้นไม้ ผมมีนะผมไม่มีไอวอลนะครับ
อุ้ย หลังเข้าข้างเข้าครับ หมูกุ้งเจ็บมากแล้วหมูกุ้งเจ็บมากแล้วไม่ใช่เป็น AW เอ้ยน่าจะใช่ เราขับเลยไหมเราขับเลยไหมยังไงหลังมันก็ดักเราอะเราเสี่ยงขับไปตอนนี้เลยไหม
ใช่เขาตาย
ถ้าเราวงบีบมันจะยิงรถเราอะอย่างน้อยก็มีใครสักคนที่รอด นะ
ข้างยิงแล้วข้างมาแล้วข้างยิงรถแล้ว
รถพังแล้วนะเจม
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ งั้นเนาะ ขับไปได้ไหมครับ ฝั่งนี้ก็บอกขับไปเลยครับขับไปเลยเดี๋ยวผมนี่ให้
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ขับไปเลยครับขับไปเลย รอดคนก็ดี โอ้โห
F79
แอบได้ต้องแอบกันเลยงานนี้
แล้วก็ให้มันโดนวงนะครับ ได้ครับได้ครับอย่างนี้
อย่าเอ้ยกลับเป็นเดิม
ขับรถเป็นเพื่อนเล่นกันเลยเมื่อกี้
เออเฮ้ยลงคนเดียวอยู่โคตรไวตรงเนี้ย
สู้สักกี้
สู้ครับ
โอ้
ถ้าเนียนได้ก็สุดยอดครับ
ถ้าผมรถติดเมื่อกี้นี่จบนะ
ดีแล้วครับ อย่าวิ่งมาเลย
นิ่งนิ่งไว้ครับนิ่งไว้
พยายามที่สุดอยู่พี่
สู้
14คนแล้ว
เกมหน้าเราจะเล่นเราเล่นขอบวงไม่ได้
ยอมเจ็บวงนี้ครับได้อยู่ครับ
การเดินมันเสี่ยงอยู่แล้วเราเจอหลายทาง
สวยซ้ำเลยครับ
ซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับ
บล็อกตัวเองไว้ก่อนนะ
ต้องอันนี้ก่อนใจเย็นใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้มันไปแล้วมันไปแล้ว
ซ้ำยาว รออันดับก็ได้ครับ หลังครับ
พี่
หลัง
หลังเข้า
สวยสวย
สวยครับ
ซ้ำก่อนครับซ้ำก่อนได้ไหม โอเคครับ2คิว
สวย
อุ้ยได้
เอ้ยนั่งได้โอ้โคตรสวยอ่ะ
ได้โอ้โห
สวยจัดสวย
ท่านมินเขาเชียร์รันก็รู้อยู่ครับ
ใช่จะมีเขาเชียร์รันอยู่แล้ว
ก็พวกกันนะทำเอาเข้าใจเขาอ่ะ
เราจะอยู่บนนี้ก่อนใช่ไหมครับ
แต่คือผมว่ามันก็ต้องมีความยุติธรรมบ้างบอกว่า
พูดยากพูดยาก ข้างบนไม่มีใครเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับเราจะอยู่ตรงนี้ก่อนไหมหรือว่า อยู่บนนี้ก่อนก็ได้นะ
ได้นะแถวขอบมาตะกี้ได้อยู่นะ
โอเคครับ
พี่ ผมว่าบางทีมันก็เอ้ยมีรถพี่มีรถ
ยิงเลยครับยิงเลยครับ มันลงแล้วมันลง
ไม่แตกไม่แตกเล่น SVD ถ้าเป็น A ก็แปดรถแตก มันออกมาไม่ทัน
เดี๋ยวผมดูบนนะ
คันนี้มีคันนึงเอาคันนี้คันนี้ แต่
ดาวครับดาว ผมเข้าให้นะ
ลิงลิงลิง
เรือลิงเรือลิงตัวเดียวครับ ดาวครับดาวครับ สวยครับ
M7 พี่ M7
M79 ครับ M79 ครับ
เฮ้ย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยผม
airdrop airdrop ข้างบนก็มีกระสุน
ใครเล่นครับ
M7 นั่นแหละผมไม่ได้เก็บมา
ผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็น
ไหนนะผมเล่นเองครับไหนครับ
นี่
เก็บมาผม
เจมี่
airdrop ข้างบนมีกระสุน M7 นะผมไม่ได้เก็บมาเมื่อกี้
ผมเก็บมาแล้วผมเก็บ นี่
มีกระสุน M79 ครับมันมีนัดเดียวนะ
เอ๊ะอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
โอเคครับ
มีไอวอลใครมีไอวอลเยอะขอหน่อยครับ
มีสอง
มีลูกเดียวเด้อ
ตัดรถ โอ้รถมันทิ่มพ่อผมว่า
เราจะลงเลยไหมครับหรือว่า
ผมเจอที่อ่านวงในบ้านไม้ครับ
โอ้พี่ไม่ได้อ่านแล้วตรงนี้ผมว่าเราเล่นเถอะถ้าเราเข้าวงได้ก็ดี
เราต้องลงเลยเนาะ ถ้าเรารออย่างนี้ไม่ดีนะเอาไงดีครับ
ลงพี่ลง
บ้าน L มีตัวนะบ้าน
ลงเลยนะ
L มีตัว
เฮ้ยมันกำลังไป
ลงมาเลยพี่ลงมาเลย
บ้านแนวมีตัวดิเราลง3เลยไหม
M79 เรามีพี่ดันใส่บ้าน L เนี่ย
บ้านไม้มีบ้านไม้เนินมีตัว
โอ้
ต้องไปครับต้องไป ต้องไป Jamemie
ปุ๊บเลยฝั่งนู้นรอดด้วย เราน่าจะไปฝั่งนู้นอีกนิดนึง
โอ้ไม่ทัน VA ติดพิษ
มีตัวลง
อะไรวะ
ซ้าย
ไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้
น่าจะได้ข้าวแล้วดูแล้ว มันยืดหมดเลยครับมันยืดรอแล้วละ
เอานะพี่
เอาก็ต้องเอาแล้วครับเอาไงก็เอาเลยครับไม่มีอะไรเสียแล้วครับ
บ้านกลางบ้านกลาง
มันบ้านกลางแล้วก็บ้านแตกแล้วนะ
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
ใครยิงเก็บเสียงอ่ะเฮ้ยมีคนอ้อมข้ามมา
เตรียมครับได้เลยครับตัวนั้น
ดาวครับดาวครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งขึ้น
มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว ตามไม่ได้
ตามไม่ได้ หลังเข้าเฉยมาไงวะตรงนี้
คุณตี้หรือเปล่า
ที่เดียวกันนะ
เดียวกัน
เจมส์ขอมา
ขอเลข ID แคนหน่อยครับ
ครับครับ ส่งให้ในเฟซแล้วครับ
โอ้สมัครไปแล้วครับแล้วทำไมมันมีที่ว่างครับ พี่ก็งง
ฮะ
ทำไมมันยังมีที่ว่างครับมันไม่เต็มเหรอครับ
เขากำลังเข้าครับ
ไม่ครับเออแล้วเขาไม่เอาอันดับหนึ่งสองสามเข้าเหรอครับ
เขาเอาตามเขาต้องการ
ตามที่เขาต้องการเหรอครับ
ตามเงื่อนไขไงท่านเจมส์
ใช่ตามเงื่อนไข
หมายถึงว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
ไม่มัน
เขาไม่มีแกน
ก็ต้อง ไม่คือจะบอกยังไงอ่ะคือที่หนึ่งสองสามนี่คือจะ ไม่ใช่ว่าได้เข้าหมดทั้งตี้นะคือจะได้เข้าสายที่ เขาคัดอ่ะ
ค่ะที่เขากำหนดไว้ที่เป็นเงื่อนไขไง
ใช่
อ๋อ
ของท่านเจมส์เป็นสายเก็บแรงกับไอเนี่ยสตรีมเมอร์ไง
ใช่
โอ้ครับ
ก็คือเอาเป็นว่าเงื่อนไขใครตรงตามเงื่อนไขก็ได้เข้าไปแค่นั้นเอง
แล้วเปลี่ยนชื่อยังไงครับ
อ๋อทำไม
เขารับแล้วครับแล้วต้องเปลี่ยนชื่อยังไงดีครับ
ก็ CGGG นำหน้า
ทำเป็นอักษรวิเศษอย่างนี้เหรอครับ
ได้หมดพี่ได้หมด
โอเคเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะ ลองเปลี่ยนแป๊บนึงนะ
สาย สายสี่ที่ผมถูกจับคัดนี่เยอะเกิน
โหดหลาย
โอ้เกิน โอ้เกิน แค่ภาพก่อนนะ แค่ภาพก่อน เกินอ๋อพี่เข้าใจแล้วครับคือพี่ก็รู้แหละ แล้วเปลี่ยนชื่อยังไงเนี่ยครับใครเขียนชื่อพี่หน่อยนี่ CGG Jamemie โอ้เกิน ได้เหรออะ เหมือนอ๋อพี่เข้าใจละคือแบบว่า เย้เท่ เฮ้ยทำไม X มันกากจังวะ โอ้โหน้องเอาตัว X เลยพี่นี่ ทำไมมันรู้สึกว่ามันแบบตัว X ไม่โคตรเอ๋อเลยวะ เนี่ยทำไมคุณลูกเต๋าเขาเว้นนะพี่ไม่เว้นน่ะโอ้โหน้องเอาตัว X ให้มันเว้นให้พี่หน่อยดิ โอ้โหแล้วเปลืองบัตรเลยเนี่ยเย็ดเท่ บัตรหายากนี่เหลือใบสุดท้ายเนี่ย ชื่อโคตรกากเลยสัตว์เอ้ย บัตรสุดท้ายนะ หรือว่าเราชื่อเป็นปกติดี ไม่ได้เนี่ยชื่อเนี่ย ทำไมอันนี้มันทำได้อะ เอาแบบ C G G แล้วเหมือนคุณจัดมินอะขีดแล้วก็เงี้ยอย่างนี้ได้ป่ะ อย่างนี้ดีป่ะ หรือว่าเอาจุดดีเอาอย่างนี้ดีป่ะ อย่างนี้ได้ป่ะอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้เนาะง่ายง่ายกว่า มันจะคล้ายคุณจัดมินป่ะ อย่างนี้ก็ได้มั้งอย่างนี้ก็ได้มั้งมันจะคล้ายๆคุณจัดมินหรือเปล่าอย่างนี้ ไม่เท่เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้มั้ง อย่างนี้นะเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะเท่อยู่ อย่างนี้ก็ได้อยู่มั้ง เนี่ยมันจะคล้ายคุณอย่างนี้นะ ไปเทสโอ้โหเกินไปเทสเลย อย่างนี้แล้วโอเคนะ จะเอาคัดลอกไป ไม่เท่แล้วครับเท่ได้อยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปโพสแล้วกัน มันก็เท่อยู่นะอย่างนี้ก็เท่อยู่นะเอาอย่างเงี้ย เท่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเกิน แล้วคนจะลงแรงเหรอ
หนูไม่อยากมีลูกกระเดือกเสียงใหญ่มีขนไปทั่วตัวแบบนั้นคุณย่าวิ่งได้ใช่ไหมคะ จ้ะเรนก็จะได้
เอาลูกเต๋าก็เล่นไปเหรอ ลูกเต๋าเขาเล่นแล้วพี่นี่นะ